เอ้เขาน่ารักมากเลยอ่ะ ได้ยินตั้งแต่ในอะไรนะ ใน
ต่ำ
FM อ่ะ
ต่ำตลอด
FM
FM คืออะไร
FM วิทยุอ๋อวิทยุ
อ๋อวิทยุ
บ้าเหรอ
ปกติฟัง AM
ดีไม่บอก AM
เขาเรียกว่าทรานซิสเตอร์อ่ะ
Radio
ปกติฟัง AM ไหม
FM ยอม
FSM
ไม่ใช่
จัดประกวด
UFM
อืม
อาหาร
อยู่แถวเนี้ย
FSM ดีกว่า
ไม่ได้จะบอกว่า ชุดอ่ะเนี่ยขี้เกียจเปลี่ยนเนี่ยก็เลยถามพี่เขาว่าเอากลับได้ไหมเขาเลยว่า พี่โก้เลยว่าปกติพี่โก้อะถ้าชอบชุดไหนพี่โก้ก็ซื้อ กลับเนี่ยเลยว่าอ๋อซื้อได้เหรอแต่เขาว่า ถ้าไม่ซื้ออ่ะก็ค่อยเอามาคืนวันพฤหัสก็ได้อะไรเงี้ย
งั้นเราก็ไปใส่ก่อนวันพุธ
ใส่ก่อนไง
ไม่
เออวันพุธไม่
ใส่แค่ตอนนี้เฉย
วันพุธเราก็ไปใส่ต่อไงแล้วเราก็เปลี่ยนละ
จะได้คุ้มใช่ไหม
คุ้ม
ใส่ไปเรียนเลยชุดเนี่ย
เออ
เนี่ยเห็นไหมมันหนีน้ำไปด้วยเนี่ย
ทุกวันที่มาก็เอาชุดกลับไปแล้วก็ไปใช้งานต่อ
เออเอาไปใช้ต่อ
แล้วอีกวันหนึ่งก็มาคืน
แล้วก็ค่อยเอา
ไม่แต่
จ๋า
แล้วก็ซื้อใหม่เลย
มันพันเลย
ไม่รู้ มันไม่ใช่แบรนด์ใหญ่ไงเขาก็กล้าให้เอากลับมา
ไม่เกี่ยวหรอกเขาให้เอากลับรับผิดชอบอยู่แล้ว
หามุม
หรอ
เอาวะล่ะซื้อเลย
แน่หนูยังไม่รู้ละค่ะ จ้า
ไปเลยนาฬิกา
ไป
สร้อย
พี่เอมี่
คืนเขาวันพฤหัส
โอเคโอเค
ก็เหมือนชุดนั่น
อันนี้เป็นพอไป
ซื้อไปทั้งซื้อทั้งหมดเลย
เข้าพ็อปไงเข้าพ็อปเข้าพ็อป
เออชุดไม่เห็นตกใจ
ลืม ถอดชุดเลยตอนนี้คืน
อะไรอ่ะ
ชุดน่าจะแพงกว่า
เขา
บ้าเหรอ
สร้อยเอ้ยข้อมือปะ
บ้าเหรอเกรงใจบ้าง
ตลกอ่ะ
มั่นใจเลย
เดี๋ยวกลับไปนอนไม่หลับ
แต่เพลงเขาติดหู
ปิดตาใช่ไหม
พี่บอล
โอ้ยตอนนี้อยู่ห้องน้ำพี่ดูบ่อยแล้ว ดูถ่ายแต่เนสอยู่นั่นแหละ
จ้า
เมื่อกี้ยังกลับเมื่อกี้นั่งกินยังนั่งดูคลิปเก่าๆอยู่เลย
เหรอ
ร้องไห้พี่บอลร้องไห้อ่ะ
จริงจริงนั่งร้องไห้กันด้วย
เนอะนะ พี่เอมี่